ที่เรามาทำไว้
Happy birthday to you.
ตำรวจมาขู่อีกแล้ว
ใช่ใช่ไม่ได้เราต้องมีคนคุ้มครองนี่เราคุ้ม
ผมไปเช่าชุดมาครับ
เชิญนั่งค่ะคุ้มครองเงินนะไม่คุ้มครอง พอกันฐานะค่ะ
อ้าวถูก ขอบคุณขอบคุณบารมีตามนี้เรื่อยๆเนี่ยค่ะ เชิญนั่งเลยจ๋อเลย
มาเก่งมาเก่ง เก่งเก่ง ตอนแรกนึกว่าป้าหน่อยจะมาด้วย เขาไป เที่ยวเขาพาน้องหยก
อ๋อตอนนี้อยู่
จัง
คือความตั้งใจ ของอาซ้อก็คืออยากจะบริจาคเพื่อสร้างหอพระ แล้วก็ตรงบริเวณหอพระเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับศาลพระภูมินะคะโดยมีรั้วกั้น ก็ตั้งใจว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยจะปรับภูมิสถาปัตย์เป็น ศาลพระภูมิแล้วก็มีหอพระอยู่ตรงนั้นจริงๆพระเนี่ยมีคนบริจาคเรียบร้อยแล้วแล้วก็หล่อเสร็จเรียบร้อยเพียงแต่ว่า เรายังไม่มีหอพระมาตั้งก็เลยฝากคนที่เขาบริจาคว่าให้เขาเก็บพระไว้ให้โดยทางผู้บริจาคเนี่ยเขาก็ยอมที่จะจ่ายเงินค่าเช่าสถานที่ในการเก็บพระแม่บทเรียบร้อยแล้วคือก่อนจะสร้างอะไรในกองทัพเนี่ยต้องเข้าคณะกรรมการแผนแม่บทก่อน ทีนี้ปรากฏว่าตรงบริเวณที่จะสร้างเดิมเนี่ยเราได้เงินในการสร้างตึกพอได้งบประมาณในการสร้างตึกเพื่อปรับโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลขนาด300เตียง ตรงบริเวณที่เป็นหอพระเดิมก็เลยสร้างไม่ได้ก็เลยต้องย้ายมาสร้างตรงใกล้ๆศาลพระภูมิได้ ต้องเรียนให้ผู้บริจาคทราบด้วยเพราะเดี๋ยวอาจจะใช้เวลานิดนึงในการก่อสร้างนะคะ แล้วก็ขออนุญาตแนะนำทีมงานนะคะก็จะมีรองผอ.โรงพยาบาลทัศมินนะคะ อาจารย์ประจงจิตเป็นคุณหมอโรคหัวใจ แล้วก็พี่นกเป็นหัวหน้ากองการพยาบาลซึ่งก็อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนิ่นนานตั้งแต่โรงพยาบาลเปิดจนถึงตอนนี้ค่ะ แล้วก็ คือต้องเรียนให้ที่ประชุมทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เรามีการทอดผ้าป่าเพื่อสร้างหอพระจริงๆทีนี้ปรากฏว่า พอได้เงินจากการทอดผ้าป่าเนี่ย ความที่อาจจะ ไม่รู้ระเบียบดี ทางผู้บริหารชุดก่อนก็เลยเอาเงินที่ทอดผ้าป่าได้เนี่ยไปเก็บไว้ในมูลนิธิเพราะเราตั้งใจสร้างมูลนิธิปรากฏว่าพอเราถามไปที่กรมการเงินว่าเราจะสามารถเอาเงินจากมูลนิธิทั้งหมดเนี้ยมาสร้างหอพระได้ไหม มันผิดระเบียบมันสร้างไม่ได้เพราะระเบียบวัตถุประสงค์ของการใช้เงินมูลนิธิคือต้องทำ1 2 3 4แต่ไม่มีเอาไปสร้างหอพระ ทำไม่ได้ เราก็เลยไม่มีเงินในการสร้างเลยก็เลยโทรคุยกับอาซ้อแล้วอาซ้อก็เลยคิดว่าถ้าเดี๋ยวอาซ้อยอมบริจาคก็จะเข้าเงินผ้าป่า ก็เลยให้นายทหารการเงินไปรับเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะก็คือต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าโรงพยาบาลก็พยายามทำแล้วแต่ว่ามันติดปัญหาเรื่องระเบียบหลายเรื่องทีนี้ก็ได้อาซ้อมาช่วยบรรเทา ความเดือดร้อน ที่เราไม่สามารถเราไม่มีเงินที่จะมาสร้างหอพระจริงๆเพราะเงินต้องอยู่ในผ้าป่าเท่านั้นถึงจะดึงเงินออกมาสร้างได้เพราะถ้าอยู่ในเงินรายรับสถานพยาบาลก็ติดปัญหาเรื่องการใช้เงินรายรับซึ่งวัตถุประสงค์ของเงินรายรับเนี่ยห้ามเอาเงินมาทำแบบนี้ต้องเอาไปใช้กับคนไข้เท่านั้น ก็พยายามหลีกเลี่ยงระเบียบด้วยการบอกว่าการสร้างหอพระเนี่ยก็จะช่วยลดความเครียดทำให้คนไข้ผู้มารับบริการรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าสอบถามไปที่กรมการเงินของกองทัพอากาศเขาก็บอกว่ามันผิดระเบียบ ก็เลยนำมาซึ่งการรับบริจาคขอรับบริจาคในวันนี้ค่ะก็ตั้งใจว่าหลังจากผ่านคณะกรรมการผังแม่บทชุดเล็กชุดใหญ่แล้วเนี่ยก็จะรายงานให้ทราบเป็นระยะว่าการก่อสร้างของเราเนี่ยดำเนินการไปถึงไหน ค่ะ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากซักถามอะไรไหมคะ
ออกไหมครับ
ตอนนี้นะคะสิ่งที่อยากได้ที่สุดคือถ้าได้ผู้รับเหมาดีๆนะคะ
อ๋อ
คุณเก่งเราก็คือถ้าแบบมีผู้รับเหมาดีๆเนี่ยเราก็จะสร้างเองโดยไม่ต้องพึ่งชยกองทัพอากาศเพราะชยเนี่ยเขางานเยอะมากแล้วก็กลัวว่ามันจะเลทเพราะตอน
มีฮะมีฮะ
ค่ะคือถ้าเป็นอย่างนั้นได้แล้วมีคนคุมงานได้คือมั่นใจว่าฝีมือเขาโอเค แล้วโรงพยาบาลก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการคุมงานเยอะ ถ้าได้อย่างนั้นเนี่ยคือพอผ่านผังแม่บทปุ๊บเนี่ยเราสร้างได้เลยทีนี้ถ้าเราให้ชยพอเป็นคนสร้างข้อเสียก็คือเขาก็จะเป็นคนคุมงานข้อดีคือเขาเป็นคนคุมงานข้อเสียคือเขาอาจจะช้าเพราะงานเรามันเป็นงานเล็ก
คืออย่างนี้ฮะ ปัญหามันคือไม่ได้เกี่ยวว่ามันเป็นแค่ศาลามันสร้างง่าย ปัญหาของมันคือลายกนก ลายไทยทั้งหลายแหล่หลังคาตกเป็นยังไงคือผมยังไม่เห็นภาพว่าทางโรงพยาบาลมี image ว่าจะสร้างหน้าตาแบบไหน คือถ้าเกิดว่าหอพระเนี่ยศาลาเนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้อย่างเงี้ยฮะผมก็จะเดาได้ว่าผมจะใช้ผู้รับเหมาแบบไหน แต่ถ้ามันพื้นๆอย่างเงี้ยใช้ผู้รับเหมาอะไรก็ได้
จริงๆก็คือด้วยความที่อยากประหยัด ก็เลยให้เขาเสนอแบบที่เป็นเพลนที่สุดแทบจะไม่มี
เราก็อยากมาอยากช่วย หมอบอกว่าเขาก็โอเคเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะในวันนี้
เดี๋ยวให้สร้างเสร็จแล้ว ตอนนั้นมาเขาจะได้มีตอนนี้ก็ยัง ต้องรอครับต้องรอต้องรอ
ภูมิสถาปัตย์รอ โรงพยาบาลที่เป็น Green Hospital ก็คุณเก่งก็ได้ช่วยด้วยการที่ หาเพื่อนมาบริจาคไอ้ตัวตู้ที่จะกำจัดขยะอินทรีย์แล้วก็กลายมาเป็นปุ๋ย ค่ะก็ต้องขอบคุณทางครอบครัวค่ะ
มีประโยชน์เหมือนกัน
เดี๋ยววันที่มารับมอบนี่คุณเก่งมาด้วยนะคะ จะได้ทำพิธีรับมอบเครื่องกำจัดขยะด้วย
ครับเดี๋ยวผม ได้ได้
ค่ะ ใช่ไหมคะ ผิด
อาโซ่เก่งมากเลยสายตา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำใหม่ได้ แต่วันนี้ถ่ายรูปก่อน
ให้เช็คจาก list ใน list มีเหรอ
มาเข้ามาเลยค่ะมาด้วยกันได้แล้วหมดเลยโอ้มาดีใจ
ก็ถามอยู่ว่าทำไม
แล้วก็เจอกัน
ไม่ต้องนะเดี๋ยว ไม่ต้องไปส่งเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะ
อ๋อจะไปทาน
คุณเก่งเขาวันนี้คุณเก่งเขาเป็นเจ้ามือ
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าชวนคุณหมอด้วย
โอ้ขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ผมจะพาไฮโซไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแถวนี้
คุณหมอคนมา
นี่ ของแปลก ค่ะเดี๋ยว
ของแปลก
ของแปลก
ครับก๋วยเตี๋ยว
อยากกินข้าวราดแกงมากกว่าเนาะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่งแตกดังมากเลยนะแถวเนี้ย
โอ้ดีใจหลานมากันเยอะแยะไปหมด
ผมยังไม่ได้คุยกับญาติผมเลย
อีมันดูมันเนี่ยยากใช่ไหม
ผมรู้จักฮะ ใช่ฮะผมเจอบ่อยฮะแล้วก็ผมเจอพี่ผู้ชายอีกคนนึงที่หล่อๆหน่อยฮะ
คนมหาศาลมาก
บ้านเนี้ยฮะ
ไม่รู้อีเนี่ยอีเป็นผู้ใหญ่สุดเจอกันยังไงก็
ใช่ฮะ
แน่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 
ไม่รู้เนี่ย
แต่งงานไปวังน้อยใช่ไหม
ใช่ฮะ
เออ
ที่ครอสกันนะ
ใช่ใช่
ได้
จากที่คอส
ทำงานสโมสรอิตาลีเขาก็เป็นหลานของแม่แม่เก๋
เพราะว่าผมก็
มีใครไม่มีตังค์บ้างเนี่ยคนนี้
วันนี้ไม่มีตังค์ไม่ใช่หรอกนะ เยอะสุดแล้วเนี่ย
โอ้โหตอนนี้สะสมแต่ทองทองขึ้นราคา
ไม่มีตังค์มีแต่ทองอย่างเดียวนะ
25 12 ปีเอง ว่าเดี๋ยวนี้เขากัน24 ปี โอเลสตา
พอรับแล้วหูมัน
เดี๋ยวเปิดไมค์ให้เดี๋ยวเปิดไมค์ให้
เดี๋ยวพาเดี๋ยวหนูต้องพาไปเลี้ยงพาอีไปเลี้ยงเนี่ย
นี่โอ้ อ๋ออยู่ตรง
หนูว่าจะเลี้ยงอีก็
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวไว้เลย
แฟนของอาโก เขาไม่เข้าใจความหมายไง
อ๋อเหรอคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็น น้า
เป็นน้า รัก อา อาเขยอาเขยอาโก ใช่เป็นคุณอา
ใช่ใช่อันนี้ต้องเป็นอาโกแต่ เดี๋ยวเอาไง
เพราะว่าเป็นน้องของอาเตียไซไงเป็นน้องอาเตียอาเตียเขาเรียกอาอีเขาเรียกเป็นอาโกใช่
ไม่ใช่เจ๊ที่ไหนแล้วไม่ใช่ เรียกโกก็ได้เรียกอีก็ได้ อ๋อ เรียกอะไรก็ได้ เรียกอีก็ได้เรียกโกก็ได้ เพราะว่า ก็เหมือนเด็กเรียกซาโกอ่ะ เรียกซาโก อาโก นี่ส่วนนี้เขาก็เป็นคนสร้างนะ
เป็นคนสร้าง
ไปดูดิชื่อเขาด้วย ชื่อไปไหนล่ะ ลืมทิ้งไปแล้ว อ๋อไปอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
เขาอุตส่าห์อยู่ข้างหน้าอีว่าเขาอยู่ข้างๆแหมหน้าเลยจ้า
สร้างห้องตรวจอีกห้องนะเนี่ยที่เนี่ย
นี่เขา ไม่มีใครรู้นะว่าเป็นใคร
เพราะตัวเองยังไม่รู้
รัฐมนตรี อาจจะเป็นเบื้องหลังรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
บ้า พูดทำไม
ไอ้หมามาต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้
จอดรถด้านข้างอะไปทางไหนอะเก่งจอดด้านข้างป่ะ
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
งง
เอาทางนี้ก็ได้เอาทางนี้ก็ได้ฮะเอาทางนี้ก็ได้ฮะ เอาทางนี้ก็ได้
เดี๋ยว เก่งเก่งเอากล้วยมา ไปเอาจาก มันออกมา
เยอะมากเลยอ่ะ
นี่คุณจะไปเก็บของบอกแม่คุณหรือเปล่าเอาไปไหนเดี๋ยวแม่เขาเป็น
เอาอย่างนี้ทำพี่โก้
พี่สาวอย่างเงี้ย
เขาวางกล้วยเก็บมา
อัดเทปอัดเทปอ่ะ
ตอนไปก็จำไม่ได้ พวกเราเนี่ยพี่โป๋นะสองคนนะพี่โป๋
ไอ้คนนี้
เออเอามันต้องอย่างนี้แหละ
อยากนั่งใครอันนี้เอาอะไรมาขย่งหรือเอา
ขย่งไม่ไหวแล้ว
อ๋อไม่เอาขย่งมาถ้าว่าอยากนั่งขย่งไหมมีนะขย่งอ่ะ
เอานี่มาเอาถั่วมาให้ด้วยเอาถั่วตัด
อ๋อ
ใส่รถไปเลยดีกว่า
ถั่วตัดเองเหรอ
เมื่อวานสั่งไปรอคิวซื้อ
อ๋อเมื่อเช้าโรงพยาบาลไปรับเพราะว่าตรงนั้น ไปรับ เอาของเขาย่อ
ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ลองมีของแจกเร็ว โอ้โห ได้ค่ะเดี๋ยวไป
กล้วยสวยเลยกล้วยกล้วยเอากล้วยได้ไหม
ไม่เป็น
มาเราไปไหน
คุณตุ๊กเอาประมาณพันหนึ่งใช่ไหม ตุ๊กประมาณพันหนึ่งเรา
ได้ไงเดี๋ยว ขับมา
มากคืออยากจะนั่งคันนี้
ไปที่ก็ไปกับหนูสิไปร้านคาเฟ่เจอ
เออ ไม่เป็น วันนี้ไม่มีขย่งไม่
ไม่อยากความลับหมดยังไม่หมดก็ขับกันไปเองไปสามคน หนู เจ๊โต๊ะ เขายังไม่จบความลับเอาไปด้วยเดี๋ยวหนูขึ้นคันนี้
เดี๋ยวแชร์ให้ในกลุ่ม
ก็แชร์แล้วก็แชร์แล้ว
แถมถ่ายวิดีโอตลอดเวลา
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วงูเล็กกว่าวะงูเล็กงูใหญ่กว่า
อาหนุ่ยดีกว่า อาหนุ่ยกระติ๊บหน่อย
ใช่แล้วโอ้โหแล้วใส่ความมันใหญ่ มันจะสาม
95 ปีแล้ว
เจ็ดสาม
นึกว่า80แล้วเหรอ ไม่ใช่80เหรอ คือเราไปคิดตอนประมาณ88แล้วก็ให้มา
ต้องอะไรอย่างนี้บ้าง หลังจากที่ผ่านไป5หลุมแรกมา
มันกลัวว่าจะต้องมาขายของ สมัยก่อนโดนขู่มากเลยใครไม่เรียนหนังสือมาขายของทุกคนกลัว ใช่จริงเราเริ่มต้นจากขายของไง สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะเจอกันทักทายกันบ้างโอ้ค่ะ มาถ่ายรูปกัน
ไม่ถ่ายรูป
อยู่ในร้านสวยๆอยู่ตั้งนานไม่ถ่าย
ยากอะไรกันวะเนี่ย
แล้วตะกี้ตรงนั้นสวยๆไม่ถ่าย
ถ่ายอะไรกันตรงรถตู้ไม่รู้
ชอบแบบนี้
มากเลย
เข้ามาให้พี่ต้อยถ่าย
แล้วเราจะได้รูปไหม
ได้ได้ฝากมาส่งให้ตรงนี้เลย
ที่หนูบอกให้ขึ้นรถตู้ไปหนูล็อกรถเลยไปความลับเขาอะ
ค่ะจำได้ค่ะจำได้เลยค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแป้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแลกไลน์เอารูปหน่อย
อาจารย์สวัสดีค่ะ อ๋อเดี๋ยวคุณตุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีขึ้นค่ะเดี๋ยวไม่ได้ลืมพี่สร้อย